ขั้นพื้นฐานโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอเรียนเชิญครับผม
ครับผม เกินเกินจุดรุ่นแหละนะครับ ก็คงที่ไม่ได้มาร่วมก็คงมีคุณยังไม่เห็นนะคุณบารุณีคุณเพนรุ่งคุณประสิทธิ์ธนานันท์ มีสิ่งที่จะต้องแจ้งและขอ ขอมติของคณะถอน ยกเว้นโรงเรียนที่มีมาตรฐานแล้วก็โรงเรียนขนาดมาตรฐานที่สามารถ ยังคงนักเรียนไว้ได้ว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ยบางโรงเรียนก็ไม่ได้นัดประชุมนะอาจารย์ไพศาล แค่ทั่วไป ผมว่าอย่างเราคงคุณภาพเรื่องมาตรฐานของโรงเรียนเมืองเอกไปผมว่าเป็นเรื่องดีครับเป็นโรงเรียนที่ สนามกีฬาดนตรี อี คิว ไอ คิว มันได้หมดนะครับเข้ามาในห้องนี้เนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนนะท่านอาจารย์ไพศาล คือท่านผอ.ทองใสเขาปรับปรุงห้องเนี่ยดูสะอาดสะอ้านหลากหลายเหมือนกันนะก็ โอเคนะครับโรงเรียนเมืองเรียนเราก็ถือเป็นโรงเรียนที่รับแขกบ้านแขกเมืองทำอะไรได้ได้สมบูรณ์แบบเราต้องลุ้นว่า พี่ใจต้องถ่ายรูปของเรา แล้วก็ส่งลงไปในไลน์กลุ่ม ผ่านพ้นมาจากห้องที่ไม่ไปเป็นเรื่องเท่าไหร่หรอกแต่ทุกวันนี้ก็เนี่ยท่านอาจารย์ไพศาลก็ดูแล้วมีความละเอียดเรียบร้อย เก็บรายละเอียดสิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นน่ะ
คือผู้บริหารนี่สายบริหารเนี่ยปทของเข้มแข็งดีครับ
ครับครับเนี่ยผม